สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ พบกันเช่นเคยนะครับรีวิวรถนะครับ อันนี้เป็น Toyota Vigo นะครับปี 2005 นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น E นะครับผมตัวภายในสีครีมพวงมาลัย power ปรับไฟฟ้านะครับผม กระจกไฟฟ้า เดี๋ยวเราให้ดูโดยรอบก่อนนะครับผม รถสวยงามมากครับ ตกแต่งด้วยล้อ ขอบ 18 นะครับผม RE 30 นะครับ เดี๋ยวให้ดูกันก่อนนะครับ รถตัวถังบางมากนะครับนี่ฮะ ฟังเสียงดูนะครับ ไม่เคยทำสีนะครับ ด้านท้าย เดี๋ยวเรามุดดูใต้ท้องก่อนเลย นะครับ จัดสีไม่มีผุนะครับ เดิมๆนะครับ ไม่มีผุนะฮะจัดสี นะฮะ ดูกระบะนะครับ ครับเดิมๆนะครับสนิมไม่กินนะครับมีหมุดเม็ดอาร์คยังอยู่นะฮะด้านข้างนะครับหมุดเม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะครับ ตอนนี้ก็เช่นกันนะครับหมุดเม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะครับไม่เคยโดนชนเลยนะครับผม เสียง เป็นไงครับใสมากฮะ ให้ดูนะครับ สวยงามครับ ยาง ปีใหม่อยู่เลยนะครับผมใช้ได้อีกยาวนะครับผม เดี๋ยวเราดู ชัดสี นะครับโอเค นะฮะชัดสีสวยนะครับไม่มีผุไม่มี ดามไม่มีปะทั้งสิ้นนะครับใต้ท้องสวยงามนะครับ ไม่มีน้ำมันเครื่องหยดย้อยอะไรทั้งสิ้นนะครับ ตกแต่งตามสไตล์วัยรุ่นนะครับ เดิมๆเลยนะฮะเราไม่ได้แต่งเติมอะไร นะครับเดี๋ยวดูขอบสันหลังคา นะครับ ให้ดู อุ้ย ดึงยากนะฮะนี่ฮะหมุดเม็ดอาร์คอยู่ครบชัดเจนนะครับเดี๋ยวโฟกัสให้ โอเคนะฮะหมุดเม็ดอาร์คอยู่ครบชัดเจน โอเคครับภายในนะครับ สีครีมครับสวยงาม ตัวนี้เป็นตัวกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกปรับข้างไฟฟ้ากระจก ด้านข้างประตูเป็นกระจกไฟฟ้านะครับผม สวยครับ เบาะ ผ้ากับ เดิมจากโรงงานนะครับ เบาะแคปก็เดิมจากโรงงานนะครับ สภาพโดยรวมโอเค นะครับ รถวิ่งมา180,000นะครับผมเดี๋ยวให้ดูห้องเครื่อง ปิด นะครับ สักครู่นะครับเดี๋ยวขอ เปิดฝากระโปรงหน่อย โอเค เดิมกว่านี้ไม่มีแล้วครับ เรามาดูที่คันหน้าเลยนะครับคันหน้า เลขชัดเจนนะครับ เลขคัสซีชัดเจน ไม่เคยมีการแกะน็อตไม่ขยับนะครับ นะฮะ น็อตแก้มซ้ายไม่มีการแกะนะครับ เดิมมาจากโรงงานยังไงอย่างนั้นนะครับผม นะฮะฝากระโปรงไม่แกะนะครับผมน็อตอยู่ ฝากระโปรงเดิมนะครับ ของแท้จากโรงงานนะครับผมมีโลโก้โตโยต้าเรียบร้อยนะครับสติ๊กเกอร์มอกองอยู่ครบนะครับผมสติ๊กเกอร์ R34A นะครับผม มาดูข้างนี้เหมือนกันนะครับผมข้างนี้เช่นเคยนะครับน็อตไม่เคยแกะนะครับไม่เคยขยับ เดิมกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับรถสภาพนี้ที่ ไม่เคยแกะ นะครับผมคันหน้าเดิมนะครับ มาดูคันหน้านะฮะร่องรอยไม่เคยแกะเลยนะครับผม แต่งแต่รถครับ เครื่องยนต์ อันนี้ผมเปิดฝาครอบเครื่องให้ดูนะครับผม น็อตไม่เคยแกะเลยนะครับผมเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะฮะ น็อตยังไม่เคยแกะนะครับเครื่องยนต์ดีนะครับ นะฮะ แห้งๆนะครับไม่มีน้ำมันเครื่องไม่มี ซีลอะไรไหลนะครับผม เดี๋ยวเราติดเครื่องให้ฟัง นะครับ สิ่งเดียวติดนะครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับ แอร์ปกตินะฮะ ฝาครอบเครื่องมีให้นะครับไม่ต้องกลัวครับ พอดีถอดดูให้เห็นนะครับผม โอเคด้านในนะครับ สีครีมสวยงามนะครับไม่มีไฟโชว์อะไรนะครับหน้าปัดใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องยนต์ใช้งานปกตินะฮะ เบาะ สวยงามครับไม่มีย่นไม่มียู่นะครับเบาะแคป ตามกาลเวลาครับแต่ใช้ได้อยู่ครับ ของเดิมจากโรงงาน นะฮะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจเชิญได้นะครับผมรถสวยๆบางๆนี่ครับกิ้ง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 เลยครับ นะฮะ สนใจติดต่อได้เลยนะครับอยู่ไม่นานเช่นเคยครับผม โอเคครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ